ตัวเนี้ยมาใส่ในกรง เดี๋ยวงูตัวอื่นมันก็ไม่กล้ามา เยี่ยม <laughs> อันนี้เลี้ยงไก่ไว้กี่ตัวไว้เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่มันก็กินนะ
แล้วมันกินไม่เข้าเลย ทำไม ฮะ กินไม่เข้า
เขี่ยจับปั๊บเลย
ทำไม ตอนแรกกินลูกไก่ทีอะ ฝันไม่ไหวเลย
มันถิ่นมันไง
มันจะ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยหัวมางี้แล้วหัวมางี้แล้ว
เจมันจัดการปั๊บเลย
ออกไปเลย
เฮ้ยมากินมาแล้วนี่ว่าตัวเบลอนะกินมันอ่ะ
เขาได้
ผมจะปล่อยมันลงว่า อ่ะ
นี่นะของเบียร์ตู
ไหนอ่ะ
เท่านี้
เดี๋ยวนะ
ตูช่อง
นี่กินไก่มาแล้วเนี่ย
คายอาหาร
อ่ะลุงหลงกดหัวก่อน
ออกไม่ได้กินแล้วมันออกไม่ได้ ก็เลยนอน
กินไก่อะ กินตัว
ไม่รู้ตัวมันรัดตัว
ตัวผู้
กินไปตัวเว้ย
มันรัดเปล่านั่นลูกน้อยมาก
ลูกน้อยเดียวนะ
นู้นมีป่ะ
ฮะ
นู้นมีกายป่ะ
ไม่มี เดี๋ยวจะต้องดูอ่ะ
ไม่คายทำไมเอ้ยกินไปสองตัวว่ะ
ระวังนะ
สองตัว ตรงนู้น
ไก่ใหญ่ฮะ
ตรงนู้นตัวเนี่ยตรงนั้นน่ะ คายออกมาแล้ว
เอาลงก่อน นะกดหัวก่อน ไปไหนแล้วหัว
ข้างบน
ขึ้นแล้ว
ไม่มีเชือกไหนมี
ดึงตัวเลยดึงตัวมัด หางมันคลายแล้วดึงตัวเลยดึงตัวได้ดึงได้ดึงได้ดึงได้ คลายหางแล้ว ไหวไหม มาเดี๋ยวลุงจะเข้าไป
เชือกผูกก็เดินมาเลยนะ
ฮะ
เชือกผูกอ่ะ
ลุงรถต้องขายทีละปม ขายนี้ก่อนลุงรถขายนี้ก่อน
แน่เหรอ
อ่ะ ได้มันมา ลุงรถต้อง เขี่ยนี่ไม่ต้องดึง
เบรกที่ขาอะไร
ต้องขายนู้น
ขายไม่ได้ แต่พอโยนไม้มาที
หืม
จับกลางตัวไว้
จับตามตัว
ต้มอ้าว หนึ่ง 4 เมตรกว่า
นี่ตัวเก่าอ่ะ
ตัวเก่าตัวเก่า แบบนี้นะ
กินไปตัวเดียว
ป้อมจับกระสอบจับกระสอบไม่ต้องกลัว จับกระสอบน้องกลัวไม่ต้องกลัว ปล่อยครับ ปล่อยกระสอบ ขอเชือกหน่อย เชือกผูกปาก
งูตัวนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเห็นเมื่อไหร่
เห็นเมื่อคืน
เมื่อคืน
เออ
แล้วเข้าไปทำอะไรให้อาหาร
ฮะ
ให้อาหารนะเข้า
เออ ปล่อยไก่
ไปฟาดทำความสะอาด
เออ
แล้วก็เจอ
เออ
ตกใจไหม
ใจ
มันกินไก่เข้าไปตัวหนึ่งน่ะ
เออ
ขย้อนออกมา
เออ
เห็นไหมครับนะ
มันกินไม่เข้าฮะ
ฮะ
กินไม่เข้าฮะ
กินไม่เข้า
เออ
ใช่ไก่ชนไหมตัวนั้น
ใช่
อ๋อ
นี่จะเอาไปปล่อยไหน
เดี๋ยวก็ไปปล่อยที่ว่า ไปไกลๆเลย
เออ
พ้นตรงนั้นเลยไม่ให้มาที่นี้แล้วครับ
เออ
มาตั้งออกก็คือมามันมีกี่ตัวไก่ล้าวเนี่ย
มี หลายตัว
หลายตัวอยู่
เออ
แต่โดนกินไปแล้วตัวหนึ่งมันขย้อนออกมาแล้ว
เออ เออ มันไม่ดีมันไม่มาไอตัวไอ้กวดใครมาเลย
อ๋อเคยปกติเคยมาเรื่อย
ไอ้กวด
ตะกรวด
เออ
ก็ตะกรวดก็มากินเหมือนกัน
มันไม่กิน
อ๋อ